โอ้นะคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับเราตรงนี้เราจะมาอยู่กับผม The SRTV นะชมวันนี้เราจะมารีวิวการ์ดโปเกมอนนะชมไม่ใช่ดิการ์ด ROV คลิปเมื่อกี้หลุดนะคุณผู้ชมผมต้องแบบ เอาใหม่เลย อะไรเนี่ยโปรดรอสักครู่ไม่ต้องนะชม เอาแบบเร็วๆเลยนะวูคอง ปซูเปอร์แมน วันเดอร์บูแมน แบ็กแมน บูทารากา อะไรไม่รู้อาซิกนะชม นี่แม็กนะคุณผู้ชม แม็ก ซานิส ซานิสนี่ตัวชอบในมูราด ซิลปวดหัววะต้องกินยาพาราสิครับ
ยังจะตายต้องอยากตาย
นะชมนี่ไวโอเลตนะชม นี่ก็แรงนะชมเพื่อนผมฮิตมากๆไวโอเลต ไอ้นอน้ำนะชม เพื่อนผมชื่อน้ำนี้ เอล อันนี้อะไรเนี่ย ดาโนกรีนนะคุณผู้ชม ตัวนี้รูบู ไอ้นี่ราโมโกรานะคุณผู้ชม ไอ้นี่ก็คือลูเมสคูเมส ลินดิสนะคุณผู้ชม น่าจะเป็นเมียของไอ้คนที่มันใช้ ขวัญวงกลมนะคุณผู้ชม
ผ้ามันก็เลย
ไอ้ตัวที่ผมนับแล้วมันก็จะข้ามไปเลยนะคุณผู้ชม ระวัง
ส่งไปโน่น
นี่นับแล้ว
ไอ้นั้น
นี่นับแล้ว
ข้างที่มันเผา
แล้วนี่นับแล้ว โอเคนะผู้ชม อันนี้
แต่นั้นนี่มันก็ซึม
มอสทอสนะชม มอสทอส เมิร์ทอสต่อไม่รู้ ส่วนอันนี้ชื่อแฟนิกนะชม ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอใหม่กันหน้านะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะคุณผู้ชมถ้าผมรีวิวทั้งหมด งั้นผมจะให้ดูแค่เป็นชั่วคราวนะชม นี่ อันนี้ คิกซี่นะชม
นี้ก็รู้อยู่
อันนี้คนป่าคือเอวนะคุณผู้ชม บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายคุณผู้ชม ยาฮู